สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูยอดขายรถกระบะในระดับโลกนะครับสำหรับวันนี้จะพามาดู สิบเอ็ด รุ่นนะฮะ ก็จะมีรุ่นที่ทั้งขายในประเทศไทย และบางรุ่นอาจจะไม่มีขายในประเทศไทยนะครับ ต้องบอกว่าตัวเลขพอรวมไประดับโลกแล้วเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ แต่ว่ายอดขายเนี่ยเนื่องจากปี สองพันยี่สิบ นะครับหลายๆรุ่นอาจจะข้อมูลยังไม่มีการยืนยันชัดเจนนะฮะ กันณ์ เรสซิ่งก็เลยจะพามาดูปี สองพันสิบเก้า บางรุ่นนะฮะในการยืนยันยอด วันนี้ก็จะค่อยๆพามาไล่เรียงแล้วกันนะครับสำหรับทางด้านรุ่นแรกจะพามาดูรถกระบะที่มีขายในประเทศไทยเราก่อนแล้วกันนะครับ ว่าทางด้านของระดับโลกเนี่ยเขาขายรวมได้อยู่ที่เท่าไหร่มั่ง เริ่มต้นจากที่ทางด้านของ Isuzu D-Max Isuzu D-Max นะครับยอดขายในประเทศไทยมากถึง หนึ่งแสนหกหมื่นสามร้อยยี่สิบแปด คัน ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ต้องบอกว่าเป็นปีทองเลยของทางด้านของ Isuzu D-Max เป็นตัวหน้าใหม่นะฮะปรับ All New แล้วขายดีแบบสุดๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ทีนี้เรามาดูทางด้านของ Isuzu D-Max นะครับ กันณ์ เรสซิ่งขออนุญาตพากลับไปสักปี สองพันสิบเก้า นะฮะว่าตัวเลขของ Isuzu D-Max เนี่ยขายทั่วโลกได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ Isuzu D-Max นะครับขายทั่วโลกได้อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบสอง คันสำหรับนี่คือยอดในปี สองพันสิบเก้า นะครับอ่าสำหรับปี สองพันยี่สิบ แต่ต้องรอตัวเลขยืนยันอีกสักนิดหนึ่งซึ่งกันณ์ เรสซิ่งมองว่านะฮะในปี สองพันยี่สิบ มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากที่ D-Max จะยอดขายสูงกว่านี้มากๆนะครับเพราะว่าเป็นตัวหน้าใหม่ส่วนปี สองพันสิบเก้า ยังเป็นตัวหน้าเก่าอยู่นะครับถ้าเกิดเป็นตัวเลขประมาณนี้นะฮะ Isuzu D-Max จะมียอดขายอยู่ที่อันดับ สิบ รถกระบะของโลกนะครับแต่ถ้าหักหักตัวที่เป็น soft truck ออก mini truck ทางฝั่งของประเทศจีนออกนะครับยอดขายก็อยู่ที่อันดับ แปด ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่โอ้โห Isuzu D-Max ไม่คิดไม่ฝันนะฮะว่าจะมีตัวเลขที่สุดยอดได้ขนาดนี้นะครับสำหรับนี้ก็เป็นทางด้านของ Isuzu D-Max ทีนี้เรามาดูรุ่นต่อมานะครับสำหรับรุ่นต่อมาก็มีขายอยู่ในตลาดบ้านเราอีกเหมือนกันนะครับก็คือทางด้านของ Toyota Hilux สำหรับ Toyota Hilux นะครับบ้านเราก็จะเป็นตัว Revo มียอดขายที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบสาม คันสำหรับนี่คือยอดขายในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบ นะฮะก็คือปีที่แล้วต้องบอกว่าโอ้โหขายเกือบแสนสามก็ถือว่าขายดีมากนะฮะสำหรับทางด้านทางด้านเราบ้านเรานะฮะก็จะเป็นทาง Isuzu D-Max นะครับและ Hilux Revo เนี่ยเขาเป็นแบบคู่ฟัดคู่เหวี่ยงกันตลอดนะครับแต่พอ Hilux เนี่ยดูยอดขายระดับโลกนะฮะรวมอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบหก คันสำหรับนี่คือยอดขายของปี สองพันสิบเก้า นะฮะถ้านับรวมแบบเนี้ย Hilux จะมียอดขายอยู่ที่อันดับ สี่ โอ้โหเป็นยอดขายที่มหาศาลมากๆนะฮะเพราะว่าทางด้านของ Toyota Hilux เนี่ยทำโมเดลออกมาหลายโมเดลหลายแบบนะครับแล้วก็ขายอยู่ในทั่วโลกนี้มาแถมให้สักรุ่นหนึ่งนะครับก็คือ Great Wall Motor ที่คาดว่าไวๆนี้อาจจะมาขายในประเทศไทยนะครับทำยอดขายในปี สองพันยี่สิบ ได้สูงถึงนะฮะ สองแสนสองหมื่นห้าพัน กับอีก สอง คัน สำหรับทางด้านของ Great Wall Motor นะครับ เขามีแผนที่จะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยแน่นอนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นฮาวาวเข้ามาทำก่อน ส่วนทางด้านของกระบะเราต้องตามลุ้นอีกสักระยะนะครับ ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหนหรือจะเข้ามาช่วงไหนนะฮะ แต่ถือว่าเป็นกระบะที่น่าสนใจมาก เพราะว่ามี Market Share ในประเทศจีนนะฮะ มากถึงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย สุดยอดจริงๆนะครับ อ่ะทีนี้การเรสซิ่งจะพามาดูนะครับ ยอดขายของรถแบบระดับโลกเลยนะฮะ รวมกันเลยทั้งระดับโลกเนี่ย แต่ว่าเป็นยอดของปี สองพันสิบเก้า นะครับ สาเหตุเพราะว่าปี สองพันยี่สิบ บางรุ่นเขายังไม่ยืนยันยอดก็เลย อ่ะเดี๋ยวข้ามไปปี สองพันสิบเก้า ก่อน เอามาให้เพื่อนๆสมาชิกดูนะครับ ว่าระดับโลกรุ่นแต่ละรุ่นขายได้ประมาณเท่าไหร่กันบ้างนะครับ อ่ะเริ่มต้นจากทางด้านรุ่นแรกนะครับ ก็คือ Toyota Tacoma สำหรับ Tacoma นะครับ มียอดขายที่ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า คัน กระบะไซส์ยักษ์นะครับ ของทางด้านของฝั่ง Toyota ซึ่งต้องบอกว่ายอดขายเนี่ย โอ้โห ระดับ สองแสน กว่าๆเนี่ย เอ่อ ถือว่าสุดยอดนะฮะ ทางด้านของ Tacoma เองเนี่ย เป็นตัวต้นแบบนะครับ ของรถทางด้านของ Hilux และก็ทางด้านของกระบะ Toyota ทั่วโลกเลยนะฮะ นี่คือต้นแบบของความสุดยอดของกระบะรถ Toyota ทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับ รุ่นถัดมาก็เป็นแบรนด์ จี เอ็ม ซี ทางด้านของ จี เอ็ม ซี นะครับ มียอดขายที่ สองแสนเก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ คัน ถ้าบอกว่ารถกระบะพันแกร่งนะครับ ของทางฝั่งอเมริกาเนี่ย หลายๆท่านก็ต้องนึกถึงแบรนด์ จี เอ็ม ซี แน่นอนนะครับ เพราะว่า โอ้โห รูปร่างหน้าตานี่ออกมา เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดแบบมองเป็นรถบรรทุกเลยก็ได้นะฮะ เป็นรถกระบะยักษ์จริงๆสำหรับ จี เอ็ม ซี ทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับ รุ่นถัดมามีขายในประเทศไทยเราด้วย นั่นก็คือ Ford Ranger สำหรับทางด้าน Ford Ranger นะฮะ มียอดขายในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบ อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย กับอีก แปด คัน Ford Ranger ในประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่ขายดีต่อเนื่องนะฮะ ออปชั่นดี สเปคต่างๆให้มาสุดยอดเลยนะครับ ทีนี้ทางด้าน Ford Ranger เองเนี่ยเขาทำตลาดในหลายๆประเทศด้วย พอเอามารวมๆกันนะฮะ ต้องบอกว่า โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะฮะ ถือว่าทำยอดขายสูงมาก รวมอยู่ที่ สามแสนแปดพันสองร้อยยี่สิบแปด คันในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ทางด้านของ Ford Ranger เองนะฮะ ถ้าดูตัวเลขอย่างเงี้ยนะ ไม่นับรวม mini truck ไม่นับรวม soft truck ต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณอันดับ ห้า นะฮะ แต่ถ้าเกิดนับรวมทุกอย่างเลย รถอะไรก็ช่างที่มีกระบะนับรวมกันมานะฮะ Ford Ranger ก็อยู่ที่ประมาณอันดับ เจ็ด นะฮะ ก็โอ้โห ถือว่าขนาดนี้ก็สุดๆจริงๆนะครับสำหรับ Ford Ranger ทีนี้มาดูทางด้านของฝั่งประเทศจีนบ้างนะฮะ แบรนด์โฟตอนนะครับ โฟตอนมียอดขายอยู่ที่ สาม แสนสี่หมื่นเก้าพันหกสิบห้า คันนะฮะ ถ้าเกิดเรารายงานยอดอยู่ในประเทศไทยนะครับเราอาจจะไม่ค่อยได้ยินโฟตอนสักเท่าไหร่นะครับเพราะยอดขายในประเทศไทยก็อาจจะไม่ไม่ค่อยมากนะครับแต่ถ้ารายงานกันแบบระดับโลกเลยเนี่ยโฟตอนมาแน่ๆนะฮะอยู่เนี่ยนะฮะหนึ่งในสิบของรถที่มีกระบะนะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นรถกระบะ mini truck นะครับเป็น soft truck อะไรไปของทางด้านของโฟตอนซึ่งถือว่าทำได้ออกดีอย่างมากๆเลยนะครับ ที่มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมานะครับ ก็คือวู่หลิง mini truck วู่หลิง mini truck นะครับมียอดขายที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่สิบเอ็ด คัน ในปี สองพันสิบเก้า นะครับอันนี้การเลซิ่งต้องขออภัยนะถ้าเกิดว่าอ่านออกเสียงผิดนะฮะ สำหรับทางด้านของตัว mini truck และก็ soft truck ในประเทศเรียกว่าประเทศจีนนะครับได้รับความนิยมสูงมากเพราะว่าทางด้านของเครื่องยนต์ดีเซลในประเทศจีนอาจจะไม่ค่อยรับความนิยมนะครับเพราะว่ามันสร้างมลพิษสูงเขาก็เลยให้รถที่แบบปล่อยมลพิษมลพิษน้อยๆอย่างเงี้ยมาขายดีไว้อย่างนั้นนะครับ นี่มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับรุ่นถัดมาก็เป็นเชฟโรเลต เชฟโรเลตนะฮะมียอดขายที่ หกแสนสี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก คัน สำหรับทางด้านของกระบะ full size นะฮะของเชฟโรเลตเนี่ยต้องบอกว่าเป็นโอ้โหอะไรที่เป็นต้นแบบจริงๆ original จริงๆนะครับ สำหรับทางด้านของซิลเวอราโดนะฮะเป็นกระบะ full size ตอนนี้ก็มีการปรับนั่นปรับนี่ออกมาเยอะนะฮะแต่เสียดายบ้านเราไม่แน่ใจว่าจะเอาหน้าอย่างนี้มาขายหรือเปล่านะฮะต้องรอลุ้นกันต่อไป ทีนี้เรามาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับ ทางด้านของรุ่นถัดมาก็คือ Ram Pickup ทางด้านของกระบะยี่ห้อ Ram นะฮะยอดขายสูงถึง เจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คันอันนี้คือยอดในปี สองพันสิบเก้า นะครับ โอ้โหพอไล่มาเนี่ยกระบะพันยักษ์เนี่ยอเมริกันนะฮะก็ต้องยกให้ สองสาม แบรนด์นี้เลยนะครับเขาใส่มาเต็มเลยจัดแน่นๆเลยนะฮะแล้วรถกระบะกลุ่มนี้เนี่ยแรงม้าสูงมากไม่น่าเชื่อนะฮะว่าจะเป็นรถกระบะไม่น่าจะมองเป็นรถบรรทุกได้เลยนะครับแต่ก็อย่างว่ารถกระบะ full size นะฮะก็จะมีขนาดใหญ่แบบสุดๆอย่างที่เห็นนี้นะครับ ทีนี้เรามาถึงที่อันดับหนึ่งแล้วนะครับอันดับหนึ่งรถกระบะที่แจ้งยอดขายในปี สองพันสิบเก้า สูงที่สุดนะฮะก็คือ ทางด้านของ Ford F Series Ford F Series นะฮะมียอดขายสูงถึง หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสี่ร้อย กับอีกหกคันในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งรถ ในกลุ่ม Ford F Series นี้นะฮะตอนนี้เขาก้าวไปสู่ รถไฟฟ้าแล้วนะครับตอนนี้มี F Series ที่เป็นรถ อี วี ออกมาเรียบร้อยแล้วซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหค่อนข้างจะเร้าใจจริงๆเดี๋ยวต้องรอดูอีกสักหน่อยนะครับว่ายอดขายจะเปรี้ยงแค่ไหนแต่การซิ่งมองว่า Ford เนี่ยยอดขายระดับล้านคันอย่างนี้นะฮะแล้วปล่อย อี วี มา มองว่าอาจจะเปลี่ยนโลกของรถกระบะไปได้เลยนะครับสำหรับทางด้านของ Ford F Series สำหรับนี้ก็เป็นยอดขายนะครับที่ต้องบอกว่าอาจจะรวมๆปนๆกันมานะครับก็จะมีปี สองพันยี่สิบ สองพันสิบเก้า นะฮะปนมาเพราะว่ายอดยืนยันในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยหลายๆยี่ห้อตอนนี้ข้อมูลยืนยันยังไม่ค่อยชัดเจนนะฮะกันเรสซิ่งก็เลยเอาเป็นว่าดูปี สองพันสิบเก้า แล้วกันนะครับเพราะว่าปี สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเราอยู่ในยุคโควิดนะครับก็แหมมัน มันมันลำบากนะฮะในการที่รวบรวม ตัวเลขพวกนี้มานะฮะแล้วบางยี่ห้ออาจจะขายน้อยจนไม่อยากประกาศออกมานะฮะก็อาจจะเป็นอย่างนั้นไปนะครับอดีตยังไงถ้าเกิดมีเรื่องอื่นมาพูดคุยเดี๋ยวจะพามาคุยในวันต่อไปนะครับขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ